สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บอลโลกจบไปแค่ไม่กี่วัน ตอนนี้มีประเด็นใหม่เกิดขึ้นนะครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวด้วย ก็คือเรื่องของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน อาเซียนคัพ หรือชื่อเดิมก็คือซูซูกิคัพ ปีนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เป็น Mitsubishi Electric Cup เปลี่ยนชื่อตามสปอนเซอร์นะ รายการนี้ทีมไทยเป็นแชมป์สูงสุด หก ครั้ง ปีนี้เราก็เป็นแชมป์เก่านะครับ แต่ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นชาติเดียวในอาเซียน ที่ไม่ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ไม่มีถ่ายทอดสดบอลชิงแชมป์อาเซียนในเมืองไทย หลังจากแข่งกันมา สิบสาม ครั้งนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยช่องเจ็ดถือลิขสิทธิ์ แต่ปีนี้หมดสัญญา แล้วเขาก็ไม่ต่อ ก็เข้าใจได้นะครับว่า เออ เศรษฐกิจมันไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นแฟนบอลที่อยากดูก็ต้องหาดูตามช่องทางที่ถนัดนะ ดูออนลงออนไลน์ ดูจากเน็ตอะไรเงี้ย เป็นแจ็คสเปโร่ เป็นโจรสลัดไป หรือบางคนไปดูที่แพทสเตเดียม มาดามแป้งโคกับวอริกส์นะครับ เอาทีวีจอใหญ่มาตั้งให้ดู วอริกส์เองเขาก็จัดอีเวนท์ที่สเตเดียมวันนะครับ มีคนไปดูเยอะพอสมควร ถามว่าทำไมวอริกส์ถ่ายได้ คือวอริกส์เนี่ยเขาได้สิทธิ์ในฐานะสปอนเซอร์ผลิตลูกฟุตบอลนะครับ แต่เขาได้ลิขสิทธิ์เฉพาะจัดอีเวนต์อย่างเดียวนะครับ เอาภาพมาออกได้เฉพาะในอีเวนต์ ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดทีวี เพราะฉะนั้นวอริกส์เขาทำได้แค่นี้ ผมมารวบรวมเหตุผลว่า เฮ้ย ทำไมบ้านเราถึงไม่ถ่ายทอดสดนะ ก็เข้าใจแล้วครับว่าค่าลิขสิทธิ์มันแพงนะ คือปีนี้สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน เขาให้บริษัท Sport ไฟว์ ของเยอรมันเป็นเอเจนซี่นะครับ เป็นคนดูแลเรื่องซื้อขายลิขสิทธิ์นะครับ Sport ไฟว์ นะ ปรากฏว่า Sport ไฟว์ นั้นตั้งราคามหาโหด ตอนแรกตั้งราคาสูงถึง เก้าสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท เกือบเกือบร้อยล้านนะครับ ลิขสิทธิ์บอลโลกที่ของเราไปซื้อมาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน อันนี้ลิขสิทธิ์บอลชิงแชมป์อาเซียนตอนแรกสูงเกือบร้อยล้าน ตอนหลังเนี่ยลดลงมาเหลือประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านบาท เมืองไทยไม่มีใครซื้อ แต่ชาติอื่นในอาเซียนเขาซื้อกันหมดนะ แม้แต่เกาหลีไม่ได้เล่นด้วยยังซื้อเลยนะครับ เกาหลียังซื้อลิขสิทธิ์บอลชิงแชมป์อาเซียนนะนะครับ แล้วที่ส่วนหนึ่งที่เราไม่ซื้อก็เพราะว่าเขาไม่ขายแยก Sport ไฟว์ ไม่ขายแยกนะครับ เขาขายแบบ full package ยี่สิบหก คู่ คือถ้าเราจะไปขอซื้อเฉพาะนัดที่ทีมไทยลงแข่งเนี่ยเขาไม่ขายนะครับ เขาขายรวมทุกคู่ มันก็เลยลำบากไงใช่ไหม ถ้าคู่ไหนที่ทีมไทยไม่แข่งแล้วมาออกเนี่ย สปอนเซอร์ก็ไม่เข้า คนก็ไม่ดูใช่ไหม โอกาสเจ๊งมันก็มีเยอะ อันนี้เข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วจังหวะที่แข่งมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ เพิ่งจบบอลโลกมา นะ สปอนเซอร์หลายเจ้าเนี่ยเขาเอางบไปใช้ทำโปรโมชั่นบอลโลกกันหมด ไม่มีมาลงบอลชิงแชมป์อาเซียน แล้วตอนนี้ก็รู้กันอยู่ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี ก็รู้กันอยู่ว่า เรตติ้งบอลไทยค่อนข้างจะตก โดยเฉพาะทีมชาตินะครับ หลายคนวิพากษ์วิจารณ์สมาคมฟุตบอลเยอะมาก ไม่ชอบนายกสมาคมฟุตบอล ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ส่งผลกระทบมาถึงทีมชาติไทยนะครับ อันนี้มันเกี่ยวเนื่องกันนะ เจอวิกฤตศรัทธา แล้วทีมไทยชุดนี้ก็ไม่มีซูเปอร์สตาร์ เจชนาธิปสรงกระสินธ์ไม่ได้เล่นนะครับ มันก็เหมือนกับไม่มีตัวขายอะไรประมาณนั้นนะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ กลัวถ่ายไปแล้วทีมไทยไม่ได้แชมป์ อันนี้พูดตามตรงเลยนะนะ คือถ่ายไปทีมไทยไม่ได้แชมป์ ถ่ายไปทีมไทยแพ้อะไรเงี้ย ก็กลัวโดนด่า มันไม่ได้อะไรขึ้นมา เออ คือประมาณว่าไม่เชื่อมั่นในทีมไทยนะครับ รอบแบ่งกลุ่มไม่มีปัญหาหรอกนะ เราผ่านได้สบาย แต่ถ้ารอบรองชนะเลิศหรือรอบชิง เราไปเจอกับพวกมาเลเซีย เจอกับเวียดนามเนี่ย เออ เขาคงไม่มั่นใจว่าทีมไทยจะชนะนะครับ อันนี้ไปว่ากันไม่ได้นะ แต่ถ้าคิดแบบนี้มันก็น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเป็นความคิดแบบ อิงกระแสอย่างเดียว ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สมควรจะทำนะ คือถ้าชาติอื่นอย่างพวกบรูไนลาวกัมพูชาเขาคิดเหมือนกันแบบนี้ เขาคงไม่ถ่ายอ่ะ ถูกปะ จะถ่ายไปทำไมอ่ะ ในเมื่อทีมไม่มีสิทธิ์เป็นแชมป์ใช่ไหม แต่ทำไมเขายังถ่ายอยู่ ทำไมเขายอมลงทุน ใช่ไหมครับ ค่าลิขสิทธิ์ก็แพง นะ เกือบเกือบเจ็ดสิบล้านนะนะครับ ทำไมเขายอมซื้อ เพราะว่าบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันเป็นงานของอาเซียนไง มันเป็นทัวร์นาเมนต์ของพวกเราไง บอลชิงแชมป์อาเซียนมันก็เหมือนกับบอลโลกของอาเซียนแหละ ถูกไหม อ่ะ ลองคิดดูนะ ถ้าพูดกันตามตรงแฟร์ๆเลยเนี่ย โอกาสที่ทีมจากอาเซียน จะประสบความสำเร็จเป็นแชมป์เอเชีย อ่ะ โอกาสที่ทีมจากอาเซียนจะเป็นแชมป์เอเชียนเกม จะเป็นแชมป์เอเชียนคัพเนี่ย มันน้อยมากเลย ถูกไหม โอกาสอาจจะมีแต่ว่ามันน้อยมากๆเลย เพราะว่ามันจะต้องไปเจอกับพวกเกาหลี ญี่ปุ่น ซาอุ อิหร่าน อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมครับ เราคงจะไปถึงขั้นนั้นลำบาก เพราะฉะนั้นโอกาสของทีมจากอาเซียนก็คือ อาเซียนคัพ บอลชิงแชมป์อาเซียน ซีเกม อะไรพวกเนี้ย และบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันก็ผมว่ามันลุ้นสนุกกว่าซีเกม ได้แชมป์ยากกว่า นะ เพราะว่าไอ้บอลอาเซียนคัพเนี่ยมันแข่งเย่าเยือนถูกไหมรอบรองเย่าเยือนสองนัด รอบชิงก็เย่าเยือนสองนัดใช่ไหมครับ มันดูสนุก นะมันมีลุ้นถ่ายทอดสดแล้ว คนชอบ รวมใจคนในชาติได้ คือเขาไม่ได้คิดว่าทีมตัวเองจะเป็นแชมป์ไหมอะอย่างชาติอื่นเนี่ยนะครับเขาคิดว่าทีมตัวเองเข้าร่วม ทีมตัวเองมีส่วนร่วมทีมตัวเองไปแข่งเขาก็ถ่ายนะครับเออ คือคนในชาติเนี่ยเขารวมใจกันเชียร์เป็นหนึ่งเดียวกัน นะเวลาที่บอลทีมชาติลงสนามเนี่ย คนจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเชียร์ทีมของตัวเอง ไอ้ moment แบบนี้เนี่ย เงินซื้อไม่ได้นะ ถูกไหม มีเงินแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้นะครับ มันมีค่ามากๆเลย แล้วถ้าพูดถึงโอกาสจะเป็นแชมป์ ทีมไทยชุดปัจจุบันก็เป็นชุดใหญ่ไม่ขี้เหร่นะครับท่านผู้ชมครับ เราออกสตาร์ทนัดแรกดีเลย ชนะบรูไน ห้าศูนย์ อุ้มธีราทรนี่เล่นอย่างฮีโร่เลยนะครับ คือจะบอกว่าอาร์เจนตินานี่มีเมสซี่ ของทีมไทยชุดนี้ก็มีเมสอุ้มนะ เป็นเมสอุ้มเล่นเหนือชั้นมากเลย เสียดายที่คนไทยไม่ได้ดู ไม่ได้เห็นฟอร์มของอุ้มธีราทรในนัดแรกที่ชนะบรูไนนะครับ เออ ผมไปเช็คข่าวดูนะครับ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกทเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า บอกว่า มีแผนจะซื้อเฉพาะนัดที่ทีมไทยลงแข่ง แปด นัด ถ้าขอซื้อเฉพาะนัดที่ทีมไทยลงแข่งเนี่ยราคาจะลดเหลือ ยี่สิบ ล้านบาทนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือถ้าซื้อ แยกเนี่ย ทาง Sport ไฟว์ เขาไม่ขาย แต่ถ้าเป็นรอบลึกๆ คืออ่ะรอบแบ่งกลุ่มแข่งกันไปแล้ว มาถึงรอบรองแล้วเราไปขอซื้อ เฉพาะ ลิขสิทธิ์ทีมไทยตอนนั้นเนี่ย มันก็ไม่แน่เขาอาจจะขายก็ได้นะครับ คุณพาทิตย์สุภพงศ์เลขาสมาคมบอกว่าเรื่องธุรกิจ อะไรก็เป็นไปได้ นะอะไรก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นยังมีความหวังอยู่นะครับ รอบแบ่งกลุ่มอาจจะไม่ทันแต่ รอบรองชนะเลิศกับรอบชิงอาจจะมีลุ้นอยู่นะครับ นอกจากว่าทีมไทยแบบฟอร์มดีมากๆเลย กลายเป็นกระแสปากต่อปากคนอยากดูมากๆ อันนี้ก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะ บอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทีมไทยแชมป์เก่านะครับ อยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชาและบรูไน แข่งแบบผลัดกันเป็นเจ้าภาพนะ รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพทีมละสองนัดนะครับ นัดแรกเราชนะบรูไน ห้าศูนย์ นัดที่สองเจอกับฟิลิปปินส์วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม แข่งที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ อันนี้คือกลุ่ม เอ ส่วนกลุ่ม บี ก็จะมีเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ เมียนมา และลาวนะครับ เอาที่หนึ่งกับที่สองเข้ารอบรองชนะเลิศ รอบรองเตะเย่าเยือนสองนัด รอบชิงก็เย่าเยือนสองนัดเช่นเดียวกันนะครับ รายการนี้ถ้าไม่มีถ่ายทอดสดจริงๆเนี่ย แล้วสุดท้ายทีมไทยได้แชมป์ ถ้าไม่ถ่ายทอดแต่สุดท้ายทีมไทยได้แชมป์นะ มัน ผมว่าคงรู้สึกแปลกๆ อาจจะเป็นจุดที่แบบ ตกต่ำที่สุดอะนะ คือผมอยากจะบอกงี้ว่า บอลแพ้เนี่ย มันยังไม่เจ็บ เท่าชนะ แต่ไม่มีใครสนใจ ชนะแต่ไม่มีใครเหลียวแล มันเจ็บมากเลยนะ ความจริงวันนี้อยากจะพูดเฉพาะเรื่องอาเซียนคัพนะครับ แต่ว่าโอเคแถมให้หน่อยก็แล้วกัน คาราบาวคัพรอบสี่ แข่งกันไปช่วงกลางสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ชนะนะครับ แมนยูเอาชนะเบิร์นลี่ทีมจากฝูงแชมเปี้ยนชิพไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ แมนยูได้ประตูจากคริสเตียนเอริกเซนกับมาคัสแรชฟอร์ดคนละลูกนาที ยี่สิบเจ็ด กับ ห้าสิบเจ็ด อันนี้บอกให้ทราบกันนะเผื่อแฟนปีศาจแดงสนใจอยู่นะครับ แฟนบอลอังกฤษ ต้องบอกว่า เฮ้ย ตอนนี้ บอลอังกฤษกลับมาแข่งแล้วนะครับ เริ่มจากคาราบาวคัพนะ แมนยูผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เท่ากับว่า ในรอบ สี่ เนี่ย มีพลิกล็อกคู่เดียวนะ ก็คือคู่เมื่อคืนนี้นะครับไบรตันเนี่ยบุกไปแพ้ชาลตันทีมลีกวันนะ ชาลตันยิงลูกโทษชนะไบรตันไป สี่ ประตูต่อ สาม หลังจากเสมอ ศูนย์ศูนย์ ใน เก้าสิบ นาที นะครับ ไม่มีต่อเวลานะครับ เก้าสิบ นาทีปุ๊บยิงลูกโทษนะ ลูกโทษเนี่ยยิง เจ็ด คนนะครับ ในคู่ชาลตันชนะไบรตันเนี่ย ห้า คนแรกเสมอ สองสอง ต้องต่อซัดเดนเดธนะครับ ปรากฏมอยเซสไคเซโดตัวบอลโลกทีมชาติเอกวาดอร์ของไบรตันยิงไม่เข้า ไบรตันแพ้ทันทีนะครับ ตกรอบไป ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนนี้บุกชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบ สี่ คาราบาวคัพที่ผ่านมาเล่นไปวันอังคารกับวันพุธนะครับ ทีมพรีเมียร์ลีกตกทีมเดียวคือไบรตัน นอกนั้นคือเลสเตอร์ วูฟ เซาท์แฮมป์ตัน นิวคาสเซิล ผ่านเข้ารอบได้หมดเลยนะ จะเหลือคู่สุดท้ายของรอบ สี่ ก็คือคู่คืนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลแชมป์เก่านะครับ สองทีมคู่ปรับมาเจอกันนะ ทั้งสองทีมได้ตัวบอลโลกกลับมาหลายคนแล้วนะครับ แมนซิตี้เนี่ยมีนักเตะไปบอลโลกถึง สิบหก คน <laughs> ซิตี้ไปบอลโลก สิบหก คนนะครับ อตอนนี้ที่กลับมาแล้วก็มีเควินเดบรอยนะครับ อิลคายกุนโดวัน โรดรี เนธานอาเก้ แล้วก็มานูเอลอาคันจีนะครับ กลับมาซ้อมหลายวันแล้วนะครับ คืนนี้พร้อมลง ส่วนไอเมริกลาป็อกเพิ่งกลับ แต่เป๊ปกวาร์ดิโอลาบอกว่ามีสิทธิ์ลงเหมือนกัน ส่วนพวกตัวทีมชาติอังกฤษกับโปรตุเกสนะครับ บางคนก็กลับมาแต่ยังไม่ได้ซ้อมนะครับ เพราะฉะนั้น ซิตี้ก็คงจะประมาณผสมตัวหลักกับพวกดาวรุ่งนะ แต่อย่างน้อยที่สุดเออร์ลิงฮาลัน <laughs> พร้อมลง ริยาดมาเรสพร้อมลง แมนซิตี้ก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยบอกว่าพวกที่ไปบอลโลกเนี่ยอาจจะเหนื่อย แต่สภาพดีกว่าตัวที่ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าเขาได้ลงแข่งจริง จังหวะกับความคม มันเหนือกว่าพวกที่ซ้อมอยู่ที่สโมสรแน่นอนนะ ส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับ นักเตะไปบอลโลก เจ็ด คน ตัวที่กลับมาซ้อมแล้วก็มีดาร์วินนูนเยส มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ อาลิสซงก็กลับมา ฟาบินโญก็กลับมาแล้ว จะขาดก็คือเฟอร์จิลฟานไดเป็นคนเดียวที่ยังไม่กลับนะครับ แต่ฟานไดนี่เข้าใจได้เพราะว่าเขาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ลงเล่นมากที่สุดในบอลโลก เล่นไปถึง สี่ร้อยแปดสิบ นาที เพราะฉะนั้นฟานไดขอพักต่ออีกหน่อยนะครับ อีบูโคนาเต้ของฝรั่งเศสยังไม่กลับมานะ แต่ตัวที่ไม่ได้ไปบอลโลกของลิเวอร์พูลก็พร้อมลงนะครับ โมซาร่านะ โจมาติป แอนดี้โรเบอร์สัน บ๊อบบี้ฟีมิโนพวกนี้ ซ้อมอยู่ตลอดนะครับลิเวอร์พูลค่อนข้างจะพร้อมพอสมควรนะ เซนเตอร์ลิเวอร์พูลวันนี้น่าจะเป็นโจมาติปคู่กับโจโกเมส แต่กองหน้าออปชั่นน้อยหน่อยนะครับเหลืออยู่สามคนคือโมนะบ๊อบบี้ฟิมิโนแล้วก็ดาวินนูนเยส เดียโกโชต้ายังไม่พร้อมนะครับกลับมาเดือนกุมภาพันธ์โน่นนะ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เจอกันเป็นครั้งที่สามในรอบห้าเดือนนะครับฤดูกาลนี้ สองนัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลชนะรวด ชนะ สามหนึ่ง ใน Community Shield นะครับแล้วก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ใน Premier League เท่ากับว่า ถ้าดูจากสถิติที่เจอกันมาในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เจอกันมาสี่นัด ลิเวอร์พูลยังไม่เคยแพ้แมนซิตี้ ลิเวอร์พูลชนะสามเสมอหนึ่งนะครับ คืนนี้มาดูกันนะครับว่าผลจะเป็นยังไงรายการนี้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เก่านะครับแต่แน่นอนว่าการไปเยือนแมนซิตี้นั้นมันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนะครับโอเควันนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปหน้ามาพูดกันถึงเรื่องของบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงปลายปีแล้วก็ต่อไปถึงช่วงปีใหม่นะครับช่วง Boxing Day แล้วก็ปีใหม่เนี่ยหลายเกมน่าสนใจนะครับจะแข่งติดๆกัน เอาไว้มาคุยกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ